ผมอยู่ไหนดีผมอยู่นี่แล้วกัน เห็นไหมเห็นผมไหมเห็นผมไหม
ไอ้เต่าน่ารักเธออย่าเพิ่งทำเกินไปน่ารักอย่างเธอแล้วจะไปหาที่ไหน
เห็นผมไหม ย่อหน่อยหูขาด เอาละครับยินดีต้อนรับแค่นี้มันทำอะไรเราไม่ได้หรอกมันไม่มีอะไรน่ากลัวแล้วคือมันไม่สามารถ โย
ขอบคุณทีหลังไม่ต้อง
What มันไม่ไปด้วยอ่ะ What หลังชนฝาแล้วด้วย เว้ย มีไม้ม็อบเดอร์ฟาดหัวเด้อ ไปเลยไม่ได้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  โอ้ไม่แน่จริงนี่หว่า โอ้ไม่แน่จริงเลย
ขอบคุณทีหลังไม่ต้อง
เคาะอยู่นั่นแหละไม่รู้จะเคาะไปอะไรนักหนา มันคงไม่มีอะไรแล้วมั้งเดินไปได้แล้ว
ขอบคุณทีหลังไม่ต้อง
เดินไปเลยอย่าไปหยอง ใช่ไหม อะไรแตกวะ ดูก่อนอะไรแตกไฟกระพริบไปเลย ไปเลยจ้า เดียนไม่อยู่เลยค่ะแม่ หนูไม่อยู่เลยค่ะแม่ กลับบ้านกันเถอะค่ะคุณแม่ อย่าอยู่เลยที่นี้มันไม่เหมาะสำหรับเราเลยจริงๆ เฮ้ยมากิดโอ้
ขอบคุณทีหลังไม่ต้อง
It's what a Tuesday อะไร I was walking
ขอบคุณทีหลังไม่ต้อง
ขับรถกลับบ้านครับทุกคน น้องสาวจะมานั่งข้างๆพี่เปล่า ว้าว
ขอบคุณทีหลังไม่ต้อง
จริงเลยไอ้น็อต ว้าย บ้านนี้มีอะไรสักอย่าง
ขอบคุณทีหลังไม่ต้อง
ว้าย
ขอบคุณทีหลังไม่ต้อง
I need to find the key ว้าย
ขอบคุณทีหลังไม่ต้อง
ว้าว